สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับมาคุยกันในรถไม่ได้เป็นคนขับนะฮะเป็นคนนั่ง ประเด็นที่ผมจะนำมาเล่าให้กับท่านผู้ชมได้ รับชมกันเนี่ย เป็นเรื่องราวเรื่องของวัดธรรมกาย นะครับเรื่องราวของวัดธรรมกายเนี่ยต้องยอมรับว่า นานมาแล้วหลายเดือนมาแล้วนะครับ แล้วก็ เริ่มมีกระแส นะฮะ ยอมรับและต่อต้านนะครับซึ่งวันนี้ผมจะเอามาทั้งสนับสนุนทั้งต่อต้าน ให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้พิจารณาเอาเอง นะครับ ซึ่งการดำเนินการของทางเจ้าที่ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนจะเข้าทำการจับกุมแล้วล่ะนะครับอีกไม่นานแล้วล่ะจะเข้าทำการจับกุมหรือว่าจะต้องให้มีการมอบตัวถ้ามอบตัว พนักงานสอบสวนเนี่ยก็ไม่สามารถคือ DSI นะฮะพนักงานสอบสวนงานนี้คดีนี้เป็นคดีพิเศษ DSI ไม่สามารถที่จะ ให้การประกันตัวได้เพราะว่าต้องเป็นเรื่องของศาลละเป็นของพนักงานอัยการแล้วนะครับว่าจะให้การประกันตัวหรือไม่ถ้าศาลไม่ให้การประกันตัวก็ต้องขัดจากความเป็นพระนะฮะถ้าให้การประกันตัวก็ยังคงอยู่การเป็นพระต่อไปแต่ที่ผ่านมาในคดีนี้มีมีเขาเรียกว่าหมายจับเกิดถึงสามศาล อ่าสามคดีนะครับคดีแรกก็เป็นคดีฉ้อโกงฮะสองคดีแรกแล้วก็เป็นคดีบุกรุกป่า นะครับ ประเด็นน่าสนใจก็คือว่ามีลูกศิษย์ ของวัดธรรมกายทำคลิปออกมาฮะทำคลิปออกมาก็บอกบอกว่า ไม่ถูกนะมันเรื่องแค่แค่เขาไปโกงเงินมาแล้วเขาเอามาบริจาควัดอ่าพระต้องผิดด้วยเหรออ่านะฮะท่านผู้ชมไปฟังคลิปนี้ก่อนไปชมคลิปนี้ก่อน แล้วผมจะมาเล่าให้ฟังว่าข้อเท็จจริงเป็นไงนะฮะจริงหรือเปล่า แค่ คนโกงเงินแล้วเอาไปให้กับวัดนะฮะ แล้ววัดซึ่งได้รับเงินบริจาคมีความผิดไหมเอออันเนี้ยเดี๋ยวมาเล่าไปฟังคลิปก่อนเอายาวๆไว้นะเอาให้เต็มที่ทั้งสองฝ่ายเลยอ่ะเดี๋ยวมามาคุยกันว่าเป็นยังไงไปดูอ่าฝ่ายแรกก่อนละกันฝ่ายที่สนับสนุนเป็นลูกศิษย์ของธรรมกายไปชมครับ
บัดนี้มาว่าเรื่อง หลวงพ่อธัมมชโยครับ ที่มาอัดคลิปนี้ ย้อนว่าหุนหวยใจมันอึดอัดอัดอั้นใจหลาย ถามมาลองวิเคราะห์เบิ่งค่อยๆไล่เบิ่งนะครับ หลวงพ่อธัมมชโยถูกฟ้องว่ารับของโจรมันเริ่มต้นมาจากเรื่องแค่นิดเดียวย้อนว่าคุณสุภชัยเนี่ยเอาปัจจัยมาถวายเล่าแล้วบัดนี้ก็เกิดเป็นกรณีของเป็นเงินจากสหกรณ์ยูเนียน เราเรื่องน่ะมันหลายปีมันจบไปแล้วมันมันบ่มีหยังอีกแล้ว คือทางคุณสุภชัยก็รับโทษของเพิ่นไป หลวงพ่อธัมมชโยเพิ่นก็เป็นแค่เจ้าอาวาสมารับปัจจัย จากญาติโยมที่มาถวายเรื่องมันมาจากแค่ตรงนั้นนิดเดียวเราเป็นอย่างซุมือนี่ข่าวคือออกเป็นตะย่าน เอาตำรวจเอาทหารมาเต็มมันบ้าดักมังนั้นดักมังนี้ คนว่าอันสิมาจับหลวงพ่อธัมมชโยอันย้อนว่านคดีนั่นคดีนี่มันเป็นอีหยังเป็นอีหยังกันครับ เราไม่ได้ผิดอีหยังเลยผู้ใดเอาเงินเอาปัจจัยเอาของมาถวายแล้วเราสิฮู้บ่ว่าไผไปไปโกงไปกินไปเอาของผู้ใดมา อันมุเจ้าอันในฐานะที่คนอัน มีมีความคิดนะครับ ลองลองไต่ตองหลวงพ่ออยู่วัดบ้านเฮาหลวงตาจังเสียเฮาเอาเขาไปถวายเล่าเฮาเอาเงินไปถวายเอาปัจจัยเอาของไปถวายแล้วแล้วได้มาถามเฮาบอกว่าเฮ้ยอันเขานี่ไปขโมยของโจรมาบ่อันเงินนี่เอาได้มาจังไดเรามีหน้าที่รับผู้ใดถวายอย่างกะกะกะรับตามนั้น เรื่องมันก็จบไปแล้วมันเริ่มต้นจากเรื่องแค่นี้เดียวเราไปยังทุกมือนี่คือมีแต่ข่าวด่าหลวงพ่อธัมมชโยมีแต่ข่าวว่าวัดพระธรรมกาย ทั้งที่เล่ากับอาพาธเล่ากับอยู่ยังสงบเล่าสอนคนให้เป็นคนดีสอนให้คนหูบาปบุญคุณโทษสอนให้คนมีความกตัญญูอยู่ต่อพ่อแม่พี่น้องเอาเจ้าบ่เสียเจ้าไปไล่เบิ่งในเฟซบุ๊กผมก็ได้ผมน่ะเลี้ยงแม่เลี้ยงพี่น้องอย่างดีย้อนก็ได้คำสอนจากหลวงพ่อธัมมชโยเราสอน เราไม่ได้สอนให้เฮาเป็นคนดีให้เฮามีความกตัญญูให้เฮารักประเทศชาติเราเป็นอย่างมุเจ้าคืออันข่าวเนี่ยสื่อมวลชนเนี่ยคือประโคมบาแต่เล่าปานว่าเราเป็นอาชญากรเราอันว่าเมียนควรสั่งฟ้องหรือคำสั่งฟ้องอย่างมันมันยากพอมันบ่เข้าใจดอกมุเจ้าว่าง่ายๆคือเราบ่ได้มีความผิดหยังแต่หาเรื่องให้เรามีความผิดเราอันกับให้คนแห่กันเข้ามาสิจับเราสิเอาเราไปขึ้นศาลไปจังซั่นจังซี่กันเราบ่ผิดเราบ่ได้เฮ็ดหยังเลยเราเอาขันให้เราออกจากวัดมีหยังการันตีได้บ่ว่ามุเจ้าสิบ่ ปลดผ้าเหลืองเล่าเราก็จับเล่าเข่าคุกคือกับพระองค์รูปก่อนๆในอดีตหลายๆสิบปี อันมุเจ้ากับพากันเฮ็ดจังซั่นกับเล่า พี่น้องคนไทยครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ ใส่วิจารณญาณหลายๆนะครับวิเคราะห์หลายๆอย่าเฝ้าเสียสิ่งที่เฮาอันได้ยินหรือว่าเห็นมาต้องมาพิสูจน์อีหลีความจริงมันก็คือความจริง เฮามาให้ความเป็นธรรมกับวัดธรรมกายกับหลวงพ่อธัมมชโยนะครับมุเจ้าลองค่อยๆไล่เบิ่งข่าวเด้อมันว่าได้มีหยังร้ายแรงเลยแต่ทุกมือนี่ประโคมข่าว ปานว่าหลวงพ่อแล้วอุ้ยไปฆ่าคนมา คนฆ่าพ่อฆ่าแม่มันตายอ่ะคือว่าเอามา บอกประจานให้ประเทศชาติให้สังคมได้ฮู้ว่านี่เอิ้นว่าคนเลว ทั้งที่หลวงพ่อธัมมชโยเราบ่ได้เฮ็ดหยังมุเจ้าเรามานั่งไล่ดีๆเด้อเล่าไปเฮ็ดอีหยังให้สังคมไทยหรือเล่าไปสอนให้ประเทศชาติบ่ดีหรือไปสอนให้ผู้ใดเป็นคนเลวมีบ่ ลองค่อยๆวิเคราะห์ไต่ตองดีๆเด้อครับอันว่าเรื่องอันฟอกเงินรับของโจรหรือยังนี่เราก็บ่ได้รู้เรื่องหยังเลยแต่ละมือที่เราสิออกมาสอนสิได้ฉันเข่าสิได้จำวัดเรากับภาระเราก็หนักแล้ว บ่มีเวลามาพิเคราะห์วินิจหรือมาถามบ่เคยมีในประวัติศาสตร์ศาสนาพุทธหรือการสร้างโลกว่าพระรับปัจจัยรับของจากไผแล้วเพิ่นมาไล่ถามเจ้าเอามาแต่ไสอันนี้มันเงื่อนไผอันนั้นมันเริ่มต้นจากเรื่องแค่นี้แล้วเป็นหยังทุกมือนี้เกิดอีหยังขึ้นกับสังคมไทยครับ ขอร้องเด้อครับ ให้ความเป็นธรรมกันแน่ อย่าฝ่าเสียอย่างเด้อครับเชิญพี่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านทุกคนมาวัดพระธรรมกายครับมามือนี้ได้คำตอบที่เป็นความจริงมือนี้มามืออื่นก็ได้มามือใดก็ได้ที่เจ้าว่างซอยกันได้ความเป็นธรรมนะครับผมบ่เข้าใจว่าสิมัดอันตามข่าวไล่จับเล่าอันเอาเล่าไปขึ้นศาลจังซั่นจังซี่ เราถ้าว่าเรื่องคดีความมันมีอายุถึงสิบห้าปีเด้อครับเราอีกบ่กี่มื้อเนี่ยก็สิมีอัน ในหลวงองค์ที่สิบแล้วเป็นอย่างเฮาคือบ่เตรียมการ ที่สิเฉลิมฉลองที่สิเกิดขึ้นเราบ่กี่มื้อนี่เฮาก็เจ็บปวดเสียใจกับการจากไปของพ่อพ่อหลวงเฮา เราอันมันเกิดอิหยังขึ้นเฮาเฮากำลังเฮ็ดอิหยังกันครับเนี่ยเป็นอย่างเฮาคือว่าให้ประเทศชาติมันสงบทั้งที่ถ้าเป็นคดีความหรือเป็นเรื่องเป็นราวในชั้นศาลเนี่ย คดีของหลวงพ่อมีอายุสิบห้าปีคือบ่ให้ผ่านการแต่งตั้งในหลวงองค์ใหม่ก่อนหรือค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆไต่ต่อค่อยๆวิเคราะห์มันมันเริ่มจากเรื่องแค่เล็กนิดเดียวเราเป็นอย่างคือเกิดเกิดเป็นความวุ่นวายกับประเทศชาติกับหลวงพ่อธัมมชโยกับคนนับล้านล้านที่เคารพนับถือแล้วก็ศรัทธาเล่า บ่ได้ว่าว่าผมอ่านมามาวัดพระธรรมกายเคารพหลวงพ่อธัมมชโยผมไปทุกวัดที่ผมมีโอกาสไปผมเคารพหลวงพ่อหลวงปู่หลวงตาทุกรูปที่เป็นพระครับผมฮักทุกรูปผมอยากผมอยากให้พระทุกรูปเพิ่นได้อยู่ได้ได้เป็นพระโดนๆจนจนกระทั่งว่าเพิ่น เพิ่นสิตายหรือเพิ่นสิมรณภาพไปตามอายุและสังขารเพิ่นแต่บ่แม่นให้เพิ่นมาตอมใจหรือถูกทำลายล้างย้อนพวกเฮาย้อนสื่อมวลชนที่สร้างข่าวผิดๆถึกๆให้สังคมไทยเข้าใจผิดกันหมดครับ ขอร้องนะครับขอร้อง
นั่นคือฝ่ายลูกศิษย์ของธรรมกายนะครับโดยส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าเรื่องนี้เรื่องนิดเดียวไม่มีอะไรมากหรอกผู้ภาษาอีสานนะฮะไม่มีอะไรมากหรอกเรื่องแค่นี้นะครับเรื่องนิดเดียวนิดเดียว <laughs> เนี่ยนะฮะ ก็คือ ผู้ต้องหาหรือคนร้ายเนี่ยได้ไปก่อเหตุนะฮะด้วยการยักยอกเงินนะฮะจากนั้นเนี่ยก็เอามาให้กับวัดนะมาบริจาคกับวัดวัดรับไปพระมีความผิดได้ยังไงเออนั่นคือความคิดของเขา แต่ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่ <laughs> คนละเรื่องนะครับมันคนละเรื่องเลยนะครับข้อเท็จจริงงานนี้เนี่ย มีการฟอกเงินเป็นขบวนการนะฮะทางเจ้าที่ DSI จึงได้มีการแจ้งข้อกล่าวหา แล้วก็มันไม่ใช่เป็นคดีแรกมันเกี่ยวข้องกับผู้ต้องหาเต็มไปหมดเลย นะครับและจากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยก็รับสารภาพผู้ต้องหารับสารภาพว่ามีการฟอกเงินจริงและให้การซักทอด ไปยังธัมมชโยอันนี้คือประเด็น มีการซักทอดพอมีการซักทอดพยานหลักฐานมันครบไงผู้ต้องหาให้การสารภาพ พยานหลักฐานครบและศาลก็ตัดสินให้คืนทรัพย์สินและยึดทรัพย์ด้วยอันนี้ไปกันใหญ่เลยนั่นหมายความทรัพย์มันไม่ครบไม่ครบเงินที่เอาไปจากสหกรณ์จะไปไหนก็ต้องไปยึดทรัพย์คืนจากวัดนะฮะ แล้วก็ผู้ต้องหาก็ให้การซักทอดได้ร่วมมือกันเอออันนี้คือคือ คือจากคำให้การของผู้ต้องหา นะครับที่ ที่ถูกจับกุมไปคือสุภชัยเนี่ยที่ถูกจับกุมไป นะเอาไปฟังอีกมุมหนึ่ง อีกมุมหนึ่งเนี่ยก็อยากจะ จับเมื่อไหร่จะจับสักทีไม่พอตำหนิ DSI ด้วยนะฮะทำไมไม่จับ DSI รออะไรอยู่เอาไปฟังคลิปที่สองดูอีกมุมหนึ่ง ของผู้ชมที่ลุ้นมานานไปชมครับ
เมื่อวานเห็นข่าวแล้วนะจะบุกจับนะ DSI จะบุกจับวัดธรรมกายใช่ไหมจับไปทีเถอะนะครับ ชาวบ้านลากหญ้าแม่งทำผิดนิดหน่อยขายซีดีไม่กี่แผ่นมึงบุกรวบได้เนี่ย อันนี้ยักยอกเงินทำประชาชนเดือดร้อนไปกี่พันล้านน่ะใช่ไหมฟอกเงินฟอกทองเนี่ยนะครับ จับไปทีดิรออะไรกันอยู่อย่ามัวแต่ขี้ฟัน นะ นะ ไม่ต้องกลัวหรอกผม ใครจะลัทธิธรรมกงธรรมกวยอะไรผมไม่สนใจอยู่แล้วนะครับนะถ้าพระดีมันไม่อย่างนี้หรอกนะพระหาอะไรมีเงินเป็นพันล้านนะ นะแพ้แล้วนะครับเพราะว่าคนที่อยู่ในเพศสมณะเนี่ยนะครับนะคุณเลือกที่จะเป็นเส้นสมณะคือคือผู้ตัดแล้วซึ่งทางโลกนะครับจะมีทรัพย์สมบัติได้ยังไงใช่ไหมนี่มีเงินโอ้โหมีแบงค์มีเบิ้งนะอะไรอย่างไรนะ ไอ้คนที่เข้าวัดธรรมกายนะบอกมีอยู่สามประเภท หนึ่งคนรวย เข้าไปเพื่อผลประโยชน์ นะครับ สองไอ้พวก ไอ้พวกอะไรพวก พวกขายตรง สามไอ้พวก ป่วยทางจิต มีแค่สามกลุ่ม นะครับที่เข้าไปในวัดนี้นะครับส่วนคนไปปฏิบัติธรรมจริงเนี่ยไปที่ไหนก็ปฏิบัติธรรมได้หมดนั่งอยู่บ้านก็นั่งสมาธิได้ไม่จำเป็นต้องไปวัดหรอกนะครับ นะผมจำแนกใหญ่ๆคือไอ้กลุ่มที่คนรวยเข้าไปเพื่ออะไรเพื่อไปสร้างฐานลูกค้าอยู่ในนั้น ไปทำธุรกิจกับวัด นะ นะที่มึงมองโอ้มีคนรวยระดับนี้ยังมาเข้าวัดนี้โถ่ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้อะไรนะครับระดับเจ้าสัวเข้าไปเนี่ยเขาได้ผลประโยชน์จากวัดเท่าไหร่นะครับนะซื้อสินค้าจากที่นั่นเท่าไหร่นะครับนะธุรกิจก่อสร้างนะรับเหมาอะไรอยู่ในนั้นนะสาธารณูปโภคอะไรอย่างนี้นะมันได้ผลประโยชน์เท่าไหร่นะเขาไม่ได้ไปเพื่อความศรัทธาแล้วเขาไปเพราะว่าพระเจ้าเงินตา นะส่วนเข้าไปสร้างธุรกิจเครือข่ายอยู่ในอะไรนะในกลุ่มวัดธรรมกายขายตรงบานให้หมดนะครับนะ นะแล้วก็ไอ้พวกป่วยทางจิตขาดที่พึ่งทางใจนะครับหลงเชื่อความงมงายเข้าไปนะครับ ผมเคยเข้าไปผมไม่เถียงนะผมเคยเข้าไปนะผมก็ผมรู้แล้วผมเคยเป็นผมเคยเข้าวัดนี้นะบ้านผมเข้าวัดนี้ทั้งวัดนะทั้งบ้านเลยดีกว่าตั้งแต่แม่ผมยันลูกหลานผมเนี่ยไปเข้าวัดนี้นะไปถือศีลสวมชุดขาวไปอะไรหมดผมก็ไปนะครับแต่ผมฟังฟังไอ้ ไอ้เฮียชักเริ่มสอนแม่งแม่งผมเลยออกมานะผมออกมาคนเดียวนะญาติพี่น้องมันยังไปวัดธรรมกายอยู่เลยทุกวันนี้จะบอกให้นะยังหลวงพงหลวงพี่ไอ้เฮียหลวงพี่ส้นตีนอะไรโทรหาหลานผมนะเป็นผู้หญิงนะตอน ที่หนึ่งที่สองไอ้เฮียพระส้นตีนอะไรนะครับนะ นะ แล้วก็ไอ้ไอ้พระไอ้แม่งนะมึงอวดตลินะ ไอ้สัตว์ไปนรกไปสวรรค์ทั้งหมดแล้วนะครับแต่ไปโรงพักไม่ได้ที่เดียวนะ นะผมไม่เชื่อหรอกไอ้นี่ผมว่าแม่งโง่นะ จะเป็นไปได้ไงรู้ทุกเรื่องแต่ไม่รู้ชะตาชีวิตตัวเองนะครับนะ รู้หมดสตีฟจ็อบส์อยู่ที่ไหนนะครับนะ แต่ไม่รู้เลยว่าตัวเองจะต้องไปคุกวันไหนนะครับนะ ป่วยนอนป่วยที่วัดนะครับถ้าคุณมีอิทธิฤทธิ์จริงๆคุณต้องไม่เจ็บไม่ป่วยเลยครับนะ นะคุณต้องสามารถรักษาโรคตัวเองนะมีพลังจิตมีพลังญาณพาคนไปนรกไปสวรรค์ได้อัดพลังธรรมกายพลังถั่วดำเข้าร่างกาย ลูกศิษย์ได้นี่แสดงว่าต้องอัด เชื้อโรคออกจากร่างกายได้อัดโรคร้ายจากร่างกายได้อัด อะไรนะครับต้องขับออกได้ใช่ไหมอันนี้มันต้องทำได้นะแต่คุณทำไม่ได้คุณจะอวดอุตริเลยนะนะรู้ นะตอนนี้คุณไปนรกแล้วผมรอคุณจะไปไหนคุณจะไปคุกนั่นแหละนั่นแหละนะผมจะดูด้วยว่าสาวกคุณจะว่ายังไงกันบ้างนะ นะ ดังนั้นอย่ามาเลยนะนี่คนป่วยมันเยอะก็เข้าไปเขาพูดดีหน่อยก็หลงเคิมนะครับสังเกตดูพวกนี้จิตอ่อนนะนะพอดีผมเป็นคนจิตแข็งเข้าไปแล้วก็แรกๆก็เออดูดีน่าเลื่อมใสนะมีระบบการจัดการเข้าไปสงบร่มเย็นจริงแต่ว่าหลังๆไอ้เหี้ยโครงการเยอะจริงๆโครงการเศรษฐีถาวรผ่อนบุญได้นะครับนะนะมีการเครดิตบุญบัตรเครดิตบุญนะบริจาคต้องผูกมัดไอสัตว์ต้องมีพระธรรมกายประจำองค์นะครับต้องมีพระประจำตัวไอสัตว์ไหว้ด้วยกันไม่ได้เหรอต้องมีพระส่วนตัวด้วยเหรอวะอ้าวชิบหายเอามึงชักเริ่มขายกันใหญ่แล้วนะไปกันใหญ่แล้วผมเอ้ยชักไม่ไหวเลยเฮ้ยชักเริ่มเลยเทก็พยายามเตือนพี่เฮ้ยมึงใจถลอมถลำตัวมากไปนะ ไอสัตว์นั่งนั่งอยู่นะแม่งจะหล่อพระต้องทองคำไอสัตว์ถอดจากคอเลยนะบาทนึงใส่ถาดไปเลยนะเอาไปหลอมไปทำพระไอ้เหี้ยชักจะเริ่มไปกันใหญ่แล้วตอนมันพูดก็เคิมเคิมอ่ะ นะสร้างตอนหลังเฮ้ยมึงจะไม่สร้างไม่หยุดเลยวะสักจะสร้างนู่นสร้างนี่เยอะแล้วไม่ไหวอะไรไม่ไหวอะไรนี่โครงการขายบุญแล้วนี่หว่าเลิกนะครับเลิกนะครับ มาเจอค้อน <laughs> ผมมีค้อนอยู่อันพี่สาวให้
นั่นคืออีก feel หนึ่งหรือความรู้สึกอีกด้านหนึ่งนะครับนะฮะที่เห็นต่างอ่ะนะฮะผมเอามาให้ดูทั้งสองฝ่าย เอามาให้ดูทั้งสองฝ่ายทั้งสองส่วนทั้งสองความคิดเห็น นะครับเรื่องนี้เนี่ย นะฮะ ในกฎหมายของไทยเนี่ยเป็นหลักการปกครองในรูปแบบของข้อกฎหมายในเรื่องของการกล่าวหาต้องมีการกล่าวหานะครับแล้วก็ต้องมีการซักทอดมีพยานหลักฐานที่แจ้งข้อกล่าวหาได้ที่ผ่านมาก็มีการทำโล่มนุษย์เอาคนมาล้อมอะไรต่างๆนี่นะฮะ แล้วก็ให้ลูกศิษย์เอาไป ไปแจ้งจับฝ่ายตรงข้ามอะไรเงี้ยนะฮะมันก็แจ้งกันไปแจ้งกันมานานแล้วล่ะนะครับแจ้งกันไปแจ้งกันไปสุดท้ายก็ลูกศิษย์โดนแจ้งจับซะเองนะฮะไปโดนข้อหาแจ้งความเท็จซะเองนะ ก็ก็เลยเป็นคดีความไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้ที่เป็นข่าวกันเนี่ยหนักขึ้นทุกวันทุกวันเนี่ยก็คือว่าไม่ยอมมอบตัว ไม่ยอมมอบตัวก็ให้มีการเจรจานะครับพอมีการเจรจากันเรียบร้อยเนี่ย ก็ไม่ยอมมอบตัวอีกนะฮะ รักษาการเจ้าอาวาสไม่ยอมมอบไม่ยอมให้มอบตัวอีกไม่ยอมให้มอบตัวอีกเจ้าที่ DSI เลยแจ้งข้อหาให้การพักพิงนะฮะโดยการจะเข้ามอบตัวเขามีเงื่อนไขว่ามอบตัวต้องได้ประกันนะถ้าไม่ได้ประกันเขาไม่ยอมมอบตัวนะฮะตอนแรกก็บอกว่าอยู่ในวัดตอนหลังพอบอกจะเข้าจับบอกไม่อยู่ละในวัดนะฮะเป็นพระพูดนะฮะแล้วตอนหลังก็บอกว่าอยู่อยู่แต่ว่าต้องต้องต้องมอบประกันตัวนะอะไรต่างๆมันก็เลยเป็นประเด็นยื้อกันไปยื้อกันมานะครับทางเจ้าที่ก็ยังใช้ความละมุนละม่อมอ่ะไม่ใช้ความรุนแรงก็อยากจะให้มอบตัวไม่อยากจะให้เกิดความวุ่นวายก็เลยพยายามจะให้มอบตัวให้ให้เร็วที่สุด นะครับเพราะว่าคดีมันเยินเยอะมานานแล้ว นะฮะจริงๆมันต้องมีการจับกุมมานานแล้วแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ทุกคนอยู่อยู่ภายใต้กฎหมายพระมหากษัตริย์ยังอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญฮะ ตุลาการหรือศาลนะครับเจ้าที่ของรัฐก็อยู่ภายใต้กฎหมายประชาชนธรรมดาทุกคนอยู่ภายพระทุกองค์ก็อยู่ภายใต้กฎหมาย แต่กรณีเนี้ย ถึงแม้อยู่ภายใต้กฎหมายแต่ไม่ยอมรับไม่ยอมออกมาไม่ยอมตามหมายจับไม่ยอมมอบตัวไม่ยอมอะไรทั้งนั้นอ้างป่วยนะครับ พอ ไปอ้างเอาใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลนั้นโรงพยาบาลนั้นนี่มาก็ปรากฏว่าแพทย์โรงพยาบาลนั้นเขาปฏิเสธว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ทีนี้ก็ถึงขั้นจะมีการเอาผิดกับแพทย์ว่ามีการออกใบรับรองแพทย์ได้อย่างไร บอกไม่ได้จะอยู่ที่ที่วัดเนี่ยไม่ไปไหนอะไรเงี้ยนะฮะก็ยื้อกันมานานนะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือสองฝ่ายเนี่ยแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันนะท่านผู้ชมลองใช้วิจารณญาณดูนะฮะผมไม่ได้กล่าวหาว่าใครผิดใครถูกกล่าวหาว่า DSI ถูกกล่าวหาว่า พระธัมมชโยถูกเรื่องนี้ มันต้องขึ้นศาล มันต้องขึ้นศาลและมันต้องอยู่ในกระบวนการยุติธรรมของศาลนะครับแต่สังคมเนี่ยพอเวลาถูก มีการแจ้งข้อกล่าวหาปุ๊บเนี่ยก็จะมองว่าเนี่ยคือคือผู้ต้องหาละ นะฮะแต่ยังไม่ใช่ผู้กระทำผิดจนกว่าจะศาลจะตัดสินนะครับคดีเนี้ยมันเกี่ยวข้องเพราะเกี่ยวข้องกับพวกเราเพราะเป็นเรื่องของพระเป็นเรื่องของศาสนา นะครับส่วนการดำเนินการเนี่ยหลังจากวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเนี่ยมันหนีไม่พ้นละเจ้าที่ของรัฐจำเป็นจะต้องดำเนินการละนะเพราะภารกิจสำคัญสำคัญผ่านมาแล้ว ก็จำเป็นจำเป็นต้องทำอ่ะก่อนปีใหม่ต้องให้จบถ้าไม่จบอ่ะเหนื่อยนะครับก็เขา deadline วันที่สิบ นั่นหมายความว่าภายในวันที่สิบเนี่ยเจ้าที่ของรัฐต้องต้องควรจะจัดการให้เรียบร้อยนะครับเพื่อที่จะให้ประเทศเดินหน้าต่อไปเพื่อที่จะได้มีการปรับกระบวนการต่างๆที่ต้องทำในอนาคตโดยเฉพาะการปรับคณะรัฐมนตรีเนี่ยจำเป็นต้องทำนะครับนั่นหมายความว่า คงค้าง ตรงนี้มันเป็นความเชื่อมั่นของประชาชนไงถ้าไม่ทำเนี่ยมันก็จะเกิดความเสื่อมเสียและความเสียหายไม่กล้าหรืออะไรเงี้ย มันก็จะส่งผลลบมากกว่าก็จะก้าวสู่ปีใหม่แล้วนะครับก็น่าจะเคลียร์พื้นที่อะไรต่างๆให้เสร็จ ภายในวันที่สิบนะน่าจะเหมาะนะน่าจะเป็นผลดีถ้าเป็นประโยชน์สำหรับประเทศชาติก็น่าจะเป็นผลดี ก็ลองลองเจรจากันดูฮะผมว่าวิธีการเจรจาด้วยการละมุนละม่อมเนี่ยเป็นวิธีที่ดีที่สุดอะ ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะ นายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาพยายามทำด้วยการให้ DSI ไปเจรจาไปพูด แต่ถ้าถึงที่สุดแล้ว deadline ก็ได้ deadline ไม่รู้จะ dead ยังไงแล้วนะฮะ คราวนี้ก็คงกรอบสุดท้ายละเพราะว่า ทุกอย่างมันก็น่าจะสมบูรณ์แล้วล่ะนะครับก็ต้องพิจารณาแล้วล่ะว่าจะดำเนินการยังไงนะเจ้าที่รัฐจำเป็นมีความจำเป็นต้องดำเนินการ นะครับนั่นคือเรื่องราวของสองความคิดเห็นนะฮะที่ผมมาเล่าสู่กันฟังนะฮะเราก็ฐานะผู้ชม ก็จะชมเรื่องราวเหล่านี้ต่อไปนะฮะและประชาชนก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าที่ว่าจะทำหน้าที่ของท่านได้อย่างเต็มที่หรือไม่วันนี้ผมเทิดศักดิ์เจียมกิจพัฒนาลาไปก่อนครับขอบคุณที่ทำความดีเพื่อความดีขอบคุณที่บอกต่อแชร์ต่อเล่าต่อขอบคุณหุ้นส่วน ที่ร่วมสนับสนุนสถานีสวัสดีครับ
จะกี่พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขาน นั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ต่างยุคสมัยสู้รบปรบมือไม่สิ้น ปกป้องแผ่นดินไว้ให้ลูกหลาน ทุกพระองค์ต้องทรงงานหนัก ต้องเป็นหลักให้ไทยทั้งมวลต้องรบราคาฟันเพื่อชาติพ้นภัย ต้องทำลายศัตรู ออกเดินทางท่องไป แม้อันตรายร้อยพัน ต้องฝ่าฟันเพื่อคนข้างหลัง ยังอยู่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชาช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ตราบจนวันนี้ก็มีเรื่องราวกล่าวขาน จะเป็นตำนานของพระเจ้าแผ่นดิน ผู้ทรงนำทางพ้องภัยทั่วแคว้นแดนถิ่น มาเปลี่ยนแผ่นดินให้เป็นสีทอง ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน ขอพระองค์ผู้เป็นราชา ช่วยนำพาให้ไทยพ้นภัย มีความสุขหมดทุกข์ในแดนศิวิไล ของคนไทยตลอดกาล ออกเดินตามท่านไป มอบความมั่นใจให้กัน ร่วมฝ่าฟันไปจนถึงวัน สมดังที่ฝันใฝ่ ให้เมืองไทยเป็นแดนศิวิไลตลอดกาล